โครงการมอบทุนการศึกษาประเภทเพื่อเด็กพิการ เด็กที่มีความต้องการพิเศษหรือเด็กพิเศษ วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยความห่วงใยในสวัสดิการของกำลังพลและครอบครัว รองศาสตราจารย์นราพร จันโอชา นายกสมาคมแม่บ้านฐานบก ได้พิจารณามอบทุนการศึกษาประเภทเพื่อเด็กพิการ โดยมอบให้กับประธานสมาคมแม่บ้านฐานบก และประธานชมรมแม่บ้านฐานบก เป็นผู้แทนสมาคมแม่บ้านฐานบก ดำเนินการมอบให้กับครอบครัวกำลังพล ประกอบด้วย ทุนการศึกษาประเภทเพื่อเด็กพิการ
ล้อมทนทุกมองมน
ที่ไม่ได้ศึกษาคนละ
จนความมืดมองมัว
สามพันบาท และที่เข้าศึกษาคนละ
ไม่กลัว จะฝันถึงวันใหม
ห้าพันบาท ทั้งนี้ในส่วนของสมาคมแม่บ้านฐานบกสาขากองทัพภาคที่สี่
่
ได้รับมอบทุนประเภทเพื่อเด็กพิการ มีรายละเอียดดังนี้ สังกัดกองทัพภาคที่สี่ไม่ได้เข้าศึกษาจำนวนหนึ่งคน สังกัดมณฑลฐานบกที่สี่สิบสอง
หากวันใดอ่อนแอ
ไม่ได้เข้าศึกษาจำนวนหนึ่งคน
ท้อแท้อย่าหวั่นไหว
และศึกษาอยู่จำนวนหนึ่งคน รวมสองคน
ขอให้ใจ
สังกัดกองพลฐานราบที่ห้า
ไม่สิ้นหวัง
ไม่ได้เข้าศึกษาจำนวนเก้าคน และศึกษาอยู่จำนวนสี่คน
ปัญหาแม้จะหนัก
รวมสิบสามคน
ก็คงไม่เกินกำลัง
สังกัดกองพลฐานราบที่สิบห้า
อย่าหยุดยั้ง
ไม่ได้เข้าศึกษาจำนวนสามคน และศึกษาอยู่จำนวนสองคน
ก้าว
รวมห้าคน
ขออย่ายอมแพ้
สังกัดกองพลพัฒนาที่สี่ ไม่ได้เข้าศึกษาจำนวนหนึ่งคน และศึกษาอยู่จำนวนหนึ่งคน
อย่าอ่อน แม
รวมส้องคน
จะร้องไห้
สังกัดกองบัญชาการช่วยรบที่สี่ ไม่ได้เข้าศึกษาจำนวนหนึ่งคน
จงลุกขึ้นสู้ไป
รวมทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบสี่ คน แยกเป็นไม่ได้ศึกษาจำนวนสิบหก
จุดหมายไม่ไกล
คน และศึกษาอยู่จำนวน แปดคน
เกินจริง
อันหนึ่ง ในส่วนของกองทัพภาคที่สี่ ได้มีนโยบายมอบทุนแก่เด็กที่มีความต้องการพิเศษ หรือเด็กพิเศษ โดยมอบให้ทุนละ หนึ่งหมื่น บาท ทั้ง ยี่สิบสี่ คน และให้หน่วยต้นสังกัดพิจารณาให้การดูแลในระยะยาวต่อไปด้วย นอกเหนือจากการให้การสนับสนุนเรื่องเงินทุนแล้ว ยังรวมถึงการโยกย้ายสังกัดของบิดา เพื่อให้สามารถดูแลบุตรได้อย่างใกล้ชิดขึ้น
หากวันใดอ่อนแอ ท้อแท้อย่าหวั่นไหว ขอให้ใจ ไม่สิ้นหวัง